สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2564 นะครับสิ้นเดือนแบบนี้ครับสำหรับเดือนมกราคมเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ 31 มกราคมเดี๋ยวมาดูเกมฟุตบอลกันนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ก็ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกมลีกในนัดสุดสัปดาห์นะครับอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็มีถึง 4 คู่ด้วยกันนะครับเชลซีกับเบิร์นลีย์เลสเตอร์กับลีดเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลแล้วก็ไบรตันพบสเปอร์นะครับส่วน กัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็มีแข่งขันเหมือนกันนะครับมีหลายคู่เลยนะครับน่าสนใจ ทุกคู่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ยังมีลาลิก้าสเปนนะครับมีบาร์เซโลนาด้วยนะสำหรับ ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเตะดึกเลยครับตี 3แล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันมี2คู่ด้วยกันนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีเหมือนกันนะครับมีปารีสด้วยนะจะลงเตะตอน 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกลีกรองๆละทุกคนนะครับก็สามารถติดตามได้นะมีฟุตบอลเยอะมากนะครับในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ แต่กลับมาว่ากันถึงทีเด็ดบวก10กันก่อนนะครับผมมองไปที่เกมเลสเตอร์กับลีดแล้วกันนะครับดูจากเรทที่เปิดออกมานะครับเลสเตอร์เนี่ยเป็นต่ออยู่นะครับมีราคาบังคับชนะก็คือครึ่งลูกนะครับแล้วก็มีครึ่งควบลูกแล้วก็เสมอควบครึ่งนะครับน่าสนใจนะครับเรทที่เปิดออกมาเนี่ยดูเรทตัวนี้ก่อนนะครับเลสเตอร์ต่อครึ่งลูกครับบังคับชนะนะครับ อัตราจ่ายอยู่ที่ 0.87 นะครับผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับเชียร์100ได้87บาทนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเล่นในบ้านด้วยสำหรับเลสเตอร์แต่เรทเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากเชียร์ลีดเนี่ยถือว่าจ่ายสวยเหมือนกันนะครับ เชียร์100จ่าย100เลยนะครับนี่ครับเรท การจ่ายอยู่ที่ลบ 0.93 ตัวแดงนะครับ ก็นี่ครับเป็นเรทที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกมเลสเตอร์กับลีดนะส่วน เรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับจ่ายเลสเตอร์เต็มนะครับนี่ครับจ่ายที่ ลบ 0.86 ตัวแดงก็คือเชียร์100ได้100เลยนะครับเชียร์100ได้200รวมทุนก็คือกำไร100บาทนะครับแต่ถ้าเสียจะเสีย86บาทนะฮะนี่ก็เป็นตัวแดงนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรทก็คือเสมอควบครึ่งนะฮะอันนี้ ได้ไม่เยอะนะครับเชียร์เลสเตอร์ได้แค่ 0.66 นะครับแต่ถ้าเชียร์ลีดก็จะได้เต็มนะเพราะว่าเรทจ่ายอยู่ที่ลบ 0.72 ตัวแดงนะครับอันนี้ก็เป็น3เรทที่เปิดออกมาสำหรับคู่นี้ ส่วนเรื่องของการยิงมากยิงน้อยเนี่ยคู่นี้ เปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมองว่ามีโอกาสยิงกันกระจายเหมือนกันนะเพราะว่ามีตั้งแต่แบบ3ลูกนะฮะ2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็3ลูกควบ3ลูกครึ่งเลยนะฮะก็อาจจะต้องแบบยิงรวมๆกันเนี่ยก็ต้องมี4ดอกอะคู่นี้นะถึงจะได้เฮนะถ้าเป็นพวกสายที่เลือกเชียร์ยิงเยอะนะครับก็อาจจะต้องลุ้นกัน4ประตูเลยนะครับแต่ถ้าเชียร์ยิงน้อยเนี่ยผมว่ามันก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันส่วนตรงนี้ก็เป็นเรทการจ่ายนะครับขยับมาดูครึ่งแรกหน่อยครึ่งแรกเนี่ยเลสเตอร์นะครับต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับมี1ราคาวิ่งจ่ายดีด้วยนะ นี่ครับก็เหมือนแบบว่ามีโอกาสที่จะมีอย่างน้อยๆ1ประตูสำหรับเลสเตอร์ในครึ่งแรกนะครับก็คือเนี่ยเชียร์100 บาทได้200รวมทุนก็คือกำไร100เลยนะแต่ถ้าเสียแค่95 บาทนะครับถือว่าแหมเปิดมายั่วน้ำลายใช้ได้เลยนะสำหรับ rate นี้นะครับ แล้วก็มีราคาเสมอด้วยนะครับราคาเสมอเนี่ยไปทางฝั่งทีมเยือนจะจ่ายดีกว่านะครับก็คือจ่ายเต็มนะครับลบ 0.62 ตัวแดงนะครับเชียร์100ได้100เลยนะครับแต่ถ้าเชียร์เลสเตอร์จะจ่ายอยู่ที่ 0.53 อันนี้เป็นสกอร์ rate ที่เปิดออกมาในครึ่งแรกนะครับ ทีนี้ผมขอดูผลงานแล้วก็สถิติคู่นี้นิดนึงนะดูตารางคะแนนก่อนเลย เลสเตอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่3นะครับอยู่อันดับที่3นะฮะมีอยู่39คะแนนเอาจริงๆเนี่ยแอบลุ้นพื้นที่สโมสรยุโรปหรือว่า ถ้าลุ้นแชมป์ก็พูดได้เพราะว่าแต้มมันยังไม่ขาดถูกไหม ส่วนลีดนะครับน้องใหม่ อยู่อันดับ12นะครับมีอยู่26แต้มจาก19นัดนะครับจริงๆลีดเป็นทีมที่เล่นสนุกนะทุกคนแต่ว่า บางทีผลการแข่งขันมันก็สำคัญไงนะครับบางทีฟอร์มจะหลุดก็โดนคู่แข่งยิงกระจุยกระจายเหมือนกันนะบางทีบทจะมานี่ก็แหมคู่แข่งก็กินเขายากเหมือนกันนะคู่ที่เจอกันมาทั้งหมด35ครั้งนับตั้งแต่ปี 1994 นะครับเลสเตอร์ดีกว่าครับชนะไป17ลีดชนะ11แล้วก็มีเสมอไป4แต่ว่าผลงานล่าสุดครับดูของเลสเตอร์ก่อนนะครับ ไปเสมอเอเวอร์ตันมา 1-1 แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่ชนะมา4เกมนะ 4-5 เกมเนี่ยทุกรายการเนี่ยส่วนลีดนะครับเพิ่งจะกลับมาเก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลได้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นแพ้มา3เกมนะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนะลีดนะฮะแต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยถือว่าโอเคภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าลีดก็ถือว่ากลับมามีความมั่นใจนะครับเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาเก็บชัยชนะได้นะครับแต่จาก rate ที่เปิดออกมาเนี่ย ผมมองว่าเลสเตอร์น่ารักน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับผมมองแบบนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างบังคับชนะเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสนะครับเลสเตอร์ไม่น่าจะ พลาดในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์เลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามจะเป็นทีเด็ดบวก10ให้กับทุกคนได้เฮในค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ครับ อย่าลืมครับลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจขอให้โชคดีครับ